วันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูก
วันนี้ก็ได้รู้ความเป็นจริงแล้วค่ะว่าหนูอะค่ะได้ที่หนึ่งค่ะ คือใบประกาศนั้นพิมพ์ถูกแล้วค่ะ แต่ว่าที่ตรงอันนั้นนะคะเขาติดผิดค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้แม่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะตอนแรกพวกเรารู้ว่าได้ที่สามเราก็ดีใจทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะ
มินเนี่ยนเป็นคนมอบรางวัลให้หนู
พอเรารู้ว่าเราได้ที่หนึ่งแม่ก็ยิ่งหัวใจพองโตเหมือนหนูคิดเลยเนาะแบบว่าเออ
หัวใจพองโต
มันเป็นอาการอย่างนี้นี่เองนะ เราก็ไม่เคยแบบว่าคิดว่าจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเรารู้ว่าคุณครูบอกว่าพิมพ์ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออตอนแรกเราก็เห็นนึกว่าพิมพ์ไม่ถูกก็เลยได้ได้รอแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผลปรากฏว่าการติดภาพผิดตำแหน่งใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
ชอบมาก
ปีหน้าก็ขอให้พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะลูก
ให้ได้ที่หนึ่งทุกปีนะคะ
<laughs> ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะคะ แต่ว่าต้องฝึกระบายสีให้มันแบบมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะจะช่วยเราได้เยอะนะคะ
คุณครูบอกว่าของหนูมีสีสันสวยงามค่ะ ก็เลยให้ที่หนึ่งค่ะ แต่ว่าคุณครูเขาอีกคนนึงอะค่ะเขาติดรูปผิดค่ะ
นะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ